สวัสดีครับกระผมเซียนโป้นะครับผม ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ นะครับผม ในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะครับผม โดยกระผมเซียนโป้เองนะครับผม ก็ขอ ขอกราบขอบพระคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่ติดตามรับชมผลงานของเราผมเซียนโป้นะครับผม ไม่ว่าจะหาเห็ดก็ดีหาอะไรก็ดีนะครับผม หาของป่าทุกชนิดนะครับผม ยามว่างจากงานประจำก็เดินป่าเดินเขานะครับผม นี่นะครับผม เห็ดใหญ่ไม่ได้นะครับผมวันนี้ก็มาเลยมาหาเห็ดเล็กก็ดูกันนะครับผม แปลงเห็ดเล็กก็นี่นะครับผม นี่นะครับผม สวยครับผมเห็ดเล็กแปลงนี้ นี่นะครับผม นู่นนะครับผม อย่านู่นนะครับผม เห็นไหมครับผม กับผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม วันนี้ หลังจากที่เลิกงานประจำก็มาหาเห็ดเล็กนะครับผม เห็ดโคนตามบ้านนะครับผม นี่นะครับผม กำลังขึ้นครับผม นู่นอีกครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม สวยๆครับผมแปลงนี้ สวยงามครับผม กับผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม เดี๋ยวงัดเห็ดก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็ ก็คงจะไม่มีอะไรมากครับผม นี่นะครับผม มาคนเดียวนะครับผมวันนี้ มาคนเดียววันนี้ จะมาดูนะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับผมดึงเอาเลยนะครับผม นี่นะครับผม มาช่วยเก็บเห็ดนะครับผมกำลังงามๆครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม ไปเรื่อยๆครับผม วันนี้มาคนเดียวครับผม นี่นะครับผม เห็ดเล็กนะครับผมย้ำว่าเห็ดเล็กนะครับผม ไม่ใช่เห็ดใหญ่ครับผม ขึ้นบางนะครับผม เกือบพอได้ต้มอยู่นะครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับผมดอก นี่นะครับผมดอก เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ค่อยดึงเอานะครับผม ไม่ได้งัดครับผม นี่นะครับผม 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 แปลงไม่ค่อยใหญ่นะครับผม นี่ครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม ใช้มือดึงเอาเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม แปลงนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับผม นี่นะครับผมแต่ก็สวยอยู่นะครับผม แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวมาติดตามต่อใหม่แปลงหน้านะครับผม ผมเซียนโป้ก็สวัสดีนะครับผม แปลงนี้ไม่มีอะไรมากก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม ดอกเล็กนะครับผม